มาแลส่งเสียงพระเจ้า ตนสุข หันษา เป็นพระนักเทศน์ประเทศดารา ตัวอาจนาตามา ประเทศเสียงด
ขององค์โน้นเสียงดีนะมีคนนาละเม็ดแต่ถ้าเสียงเด็ดก็
ี
ต้อง องค์นี้เสียงเงินเสียงหาวแพรวพราว ว่าทีนะโลกพอ ลูกทีนะก็ไม่มีเอาใครทาน
ลูก
พอเก้าชั้น ก็มีลูกพ่อเก้าชั้นลือลั่นในกรอนชู แต่ ฉันร้องโห รันบือลือลั่น นิมนต์แม่มา โชแล้วก็เสียงโห ประชัน เก้าชั้นสิบชั้นประชันนาเล ลา
พระเทศและชน พระเทศและโช เสียง ลือลานพระมาเทศและโช เสียง ลือลานไม่คิดจะติดเครื่องการบริจาคโยมจ้า ญาติโยมคนไร ญาติโยมมาคนได้ มีใจศรัทธาหยิบแป้งเข้ามา บูชาเครื่องกา
สักคนละยี่สิบนะสักคนละยี่สิบนะสิบหรือว่าหนึ่งร้อยสักคนละยี่สิบห้าสิบเพราะว่าหนึ่งร้อยเชิญหยิบนอกกันเข้ามาตามแต่ ศรัทธาของคุณโยมทุกท่านจะมากหรือน้อยเอ่ย ไม่เป็น ประมาณร่วมด้วยช่วยกันตามแต่จะสัตทาง
เมื่อวานนี้ ไปเทศที่วัดยกระบัด
บ้านแพ้ว
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
นั่นสิ
พอท่านพระครูวิสุทธิธรรมประสิทธิ์ร้องเมื่อกี้เนี้ยว่าไงนะ ตรงอะไรนะ คนคนละ
อะไรคนละยี่สิบ
สัก สักสักคนละยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยโยมที่วัดยกระบัดนะ
ไม่
โอ้โหลุกหยิบสตังค์ขึ้นมาติดกันเทศกันพรึบพรับพรึบพรับเลยทีเดียว
ได้
แต่ว่าวันนี้โยมวัดบางไผ่นั่งเงียบ
เขายังยังคิดอยู่มั้ง
ฮะ
สงสัยกำลังคิดเอ๊ะจะเป็นยังไงมันหลายองค์เหลือเกิน
รอรอจังหวะรอจังหวะ โน่นโยมที่วัดยกระบัดนะแต่นี่โยมวัดบางไผ่
อ่า
นะ โยมวัดบางไผ่ครับ
นี่ วัดยกระบัดอยู่สมุทรสาคร
ครับผม
แต่วัดบางไผ่อยู่บางบัวทอง
อ๋อ
บางกับสมุทรสาคร